บทบูชาหลวงพ่อเพชรพันล้าน เก้าจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปันโน วรสีเลนะ สมาธิปวโร ชิโนสยัมภู ญาณสัมปันโน สันหวาจัง นะมามิหัง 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 พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงถึงพร้อมด้วยศีล มีพระสมาธิอันประเสริฐ ประกอบด้วยพระสยัมภูญาณ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระชินเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระวาจาละเอียดอ่อน